เอาวันนี้นะคะเราจะมาเรียนในบทที่ 4 เรื่องสมการการเคลื่อนที่ จริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของสมดุลเนี่ยมันยังไม่จบเนาะเพราะว่า มันยังเหลืออีกเรื่องหนึ่งเรื่องโมเมนต์นะคะเดี๋ยวครูค่อยกลับมาสอนละกัน ก่อนอื่นนะคะเราก็มาถึงในปริมาณที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่น่ะมันก็จะมีหลายปริมาณมากเลย ปริมาณแรกนะคะคือระยะทาง ระยะทางเนี่ยเราใช้สัญลักษณ์คือตัว s นะคะตัว s ซึ่งหมายถึงการที่เราเดินทางเนี่ยไปได้ไกลเท่าไหร่ how far นะคะไปได้ไกลเท่าไหร่ จะมีหน่วยเป็นเมตร เมตรสัญลักษณ์ของมันก็คือตัว m เล็กนะคะ ไม่ว่าเราจะเดินทางเป็นเส้นตรง อันนี้ก็หมายถึงรวมระยะทางเหมือนกัน หรือว่า เดินทางเป็นเส้นโค้ง หรือเดินทางเป็นวงกลมเนี่ย อย่างเช่นนะคะ เราวิ่ง เป็นวงกลมเนาะในระยะทาง 400 เมตร อันนี้ก็คือได้ระยะทาง 400 เมตร เราสามารถจับตามกิโลได้หน้าไมล์อะค่ะ เวลาเราขี่มอเตอร์ไซค์เนาะ หน้าปัดอะค่ะ มันจะบอกว่าเราเดินทางไปกี่กิโลแล้ว อันนี้เราสามารถอ่านจากหน้าปัดได้เลย แต่ถ้าเป็นการกระจัดอะค่ะ เราเป็นสัญลักษณ์คือตัว D ตัวนี้เนาะ สัญลักษณ์ตัวที่มันแปลกๆ นั่นก็คือตัวนี้ค่ะ ตัวนี้มันเป็นลูกศรนะคะ อันนี้คือสัญลักษณ์ของเวกเตอร์นั่นเอง การกระจัดนะคะ มันหมายถึงวัตถุนะคะ อยู่จากจุดเริ่มต้นเท่าไหร่ ห่างกับระยะทางเริ่มแรกเนี่ย ห่างจากจุดเริ่มต้นเนี่ยเท่าไหร่ จากจุดเริ่มต้นไปยังจุดสุดท้ายนะคะ เริ่มต้นเท่าไหร่ มีหน่วยเป็นเมตรเช่นเดียวกัน อันนี้จะให้เห็นถึงความแตกต่างนะคะ ระหว่างการกระจัดกับระยะทาง อธิบายก็คือ สมมติว่าเราเดินทางเนี่ยเป็นวงกลมเนาะ จุดเริ่มต้นอยู่ตรงนี้ แล้วจุดสุดท้ายก็เป็นอยู่จุดตรงนี้นะคะ ระยะทางที่เราได้เนี่ยก็คือ สมมติว่าสนามรอบนึงเนี่ย มีระยะทางเท่ากับ 400 เมตร S ของเราก็คือ 400 เมตร แต่การกระจัดคืออะไรคะ การกระจัดก็คือ วัตถุ หรือว่าเราเนี่ยวิ่งนะคะ จากจุดเริ่มต้นตรงนี้เนาะ เป็นวงกลม จนจบตรงนี้ ก็คือระยะห่างจุดสุดท้ายกับจุดเริ่มต้นเนี่ยเท่ากับ 0 ถูกต้องค่ะ ต่อมาค่ะ 3 สิ่งที่สำคัญไม่น้อยหน้าก็คือเวลานะคะ เวลาเนี่ยเป็นสิ่งที่ ทุกคนมีเท่ากัน แต่เราจะใช้เวลาไม่เหมือนกันนะคะ เวลาบอกอะไร บอกว่า วัตถุเนี่ยเคลื่อนที่ ได้ นานเท่าไหร่ อันนี้ครูจะสอนการแปลงหน่วยด้วยนะคะ นานเท่าไหร่ก็คือตัว มีหน่วยนะคะ มีหน่วยเป็น วินาที วินาทีนี้เป็นอะไรคะ ตัว s เล็กเนาะ ถ้าสมมติว่า ในหน่วย ชั่วโมง จะแปลงเป็นวินาทีทำไงคะ ก็แปลงจาก 1 ชั่วโมงเท่ากับ 60 นาที แล้วก็ 1 นาที เท่ากับ 60 วินาที เพราะฉะนั้น 1 ชั่วโมง จะเท่ากับ 3,600 วินาที ตามนี้นะคะ ต่อมาค่ะ G ที่เรารู้จักกันดีก็คืออัตราเร็ว อัตราเร็วหมายถึงอะไรคะ หมายถึง ระยะทางที่เปลี่ยนไปใน 1 หน่วยเวลา อัตราเร็วนะคะ เราแทนด้วยตัว v ส่วนตรงนี้นะคะ มีหน่วยเป็น เมตร ต่อวินาที ส่วนแล้วก็คือ m per s สูตรนะคะ สัญลักษณ์ของมันก็คือ v เท่ากับ s ส่วนด้วย t เมื่อ v นะคะv คือความอัตราเร็ว s คือระยะทาง แล้วก็ t คือเวลา เราต้องรู้หน่วยนะคะ อัตราเร็วของเราก็คือ m per s ระยะทางก็คือเมตร เวลาก็คือ second นั่นเอง อัตราเร็วเนี่ยมีกี่แบบคะ อัตราเร็ว มีทั้งหมด 3 แบบด้วยกันนะคะ แบบที่ 1 อัตราเร็ววินาทีใดวินาทีหนึ่ง ก็จะเป็น v เท่ากับ อันนี้ก็หาได้จาก s 2ลบ s 1นะคะ หารด้วย t 2ลบ t 1อันนี้ก็เป็นอัตราเร็ววินาทีใดวินาทีหนึ่ง 2 ค่ะ อัตราเร็วเฉลี่ย อัตราเร็วก็เฉลี่ยเนี่ยก็คือ v เท่ากับ s ส่วน t เมื่อนะคะ v เฉลี่ย หรือ average ก็ได้นะคะ s ก็คือความเร็วเฉลี่ยเนาะ s ตัวนี้คือ s สุดท้าย s สุดท้ายคืออะไร คือระยะที่ถึงจุดสุดท้ายแล้วอะค่ะ ว่าเราได้ระยะทางจากจุดเริ่มต้นจนถึงจุดที่เราหยุดพักเนี่ยเท่าไหร่ ที่สุดท้ายก็คือระยะเวลาที่เราจอดรถนั่นเอง อันนี้ที่สุดท้าย s ก็คือยังเป็นระยะทางค่ะ t ก็เป็นเวลาเหมือนเดิม 3 ค่ะ อัตราเร็ว 2 ช่วงจุด ตัวนี้เขาจะใช้เป็น delta v ค่ะ เท่ากับ delta s ส่วน delta t อันนี้เราเรียนมาแล้วเนาะ เราก็ครูก็จะผ่านไปค่ะ ถึงข้อ 5 แล้ว อะไรที่มาพร้อมกับอัตราเร็วคะ มีใครรู้บ้างเอ่ย นั่นคือ 5 นะคะ ความเร็วค่ะ ความเร็วตัวนี้จะสัมพันธ์กับอัตราเร็ว แต่ความหมายของความเร็วเนี่ยก็คือเป็นตัว v ตัวนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยสัญลักษณ์ของเวกเตอร์ นั่นหมายความว่า ความเร็วนะคะเป็นเวกเตอร์ ส่วนอัตราเร็วเป็นสเกลาร์นั่นเอง จริงๆแล้วมันหมายถึงอะไรคะ มันก็ความหมายคล้ายๆกัน แต่ความเร็วก็คือการกระจัดที่เปลี่ยนไปใน 1 หน่วยเวลานั่นเอง ตัว v ตัวนี้นะคะ นิยามของมันนะคะก็คือ d ส่วน t แต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าบอกว่าเป็นความเร็วเป็นระยะทางหารด้วยเวลาก็ไม่ได้ผิดนะคะ เพียงแต่ว่าระยะทางที่เขาเดินเนี่ยก็คือเป็นเส้นตรงนั่นเอง ถ้าสมมติว่าระยะทางเป็นเส้นตรง ความหมายของการกระจัดก็จะเท่ากันด้วยนะคะ ความเร็วมีกี่ชนิด ก็เหมือนกันละค่ะ ความเร็วมี 3 ชนิดนะคะ 1. ความเร็วเฉลี่ย อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ เหมือนกับอัตราเร็ว 2. ความเร็ว 2 ช่วงจุด แล้วก็ 3 นะคะ อัตราความเร็ว วินาทีใดวินาทีหนึ่ง ส่วนตัวนี้ค่ะ เราก็จะ up level เนาะ เนื่องจากนักศึกษานะคะอยู่ปวช แล้วจะ up level ก็คือ v ตัวนี้นะคะจะเท่ากับ ds by dt ตัว ds นี่คืออะไร ก็คือการ diff ค่ะ ทีนี้มาทบทวนการ diff นิดนึง การ diff ในแคลคูลัสนะคะ การ diff ในแคลคูลัสเนี่ยก็คือการที่เราสมการของแคลคูลัสนะคะจะเป็น y เท่ากับ x กำลังสองบวก4กับ 4x ลบ10 ทีนี้ค่ะมันจะหา y prime หรือ dy ตัวนี้นะคะจะเท่ากับจะเอากำลังนะคะ เอากำลังตัวนี้มาคูณกับสัมประสิทธิ์ข้างหน้า ซึ่งสัมประสิทธิ์ข้างหน้าตัวนี้ก็คือ 1 1คูณ2ก็เป็น 2 จากนั้นแล้ว คูณกันก่อนนะคะ แล้วก็ลบกำลังไป 1 เพราะฉะนั้นแล้ว x ตัวนี้ก็จะเหลือ 1x เครื่องหมายต่อมาค่ะคือเครื่องหมายบวก x ตัวนี้นะคะมีค่าเท่ากับมีกำลังเท่ากับ 1 นะคะ คูณกับ 4 เท่ากับ 4 แล้วก็ลบกำลังไป 1 อะไรก็ตามค่ะที่ ยกกำลัง0นะคะจะเท่ากับ 1 เพราะฉะนั้นตัวนี้เหลือ 4 ตัวเดียว เครื่องหมายลบตัวนี้นะคะก็คือลบ อะไรก็ตามที่ diff อันนี้เขาเรียก diff c นะคะ จะเท่ากับ 0 c คืออะไร c คือค่าคงที่ หรือ constant นะคะ ถามว่ามันมีค่าไหมมันมีแหละแต่มันไม่มี ในทางคณิตศาสตร์นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคำตอบของมันก็จะเหลือเท่านี้ ส่วนใน วิทยาศาสตร์ค่ะ การ diff ในวิทยาศาสตร์ นะคะ เราจะใช้ตัว s ค่ะ เป็นตัวดำเนินการ แป๊บนึงขอเปลี่ยนสี เป็นตัว s ในการดำเนินการนะคะ จะเท่ากับ t กำลังสองบวก 4t ลบ 10 วิธีการทำก็เหมือนกันเลย แต่เราจะใช้ตัวนี้เป็น t prime หรือว่า dt นั่นเอง ไม่ใช่ dt ds จะเท่ากับตัวนี้จะเท่ากันค่ะ นั่นก็คือคำตอบเท่ากัน คำตอบเราจะเท่ากันเลย เพียงแต่ว่าค่าของมันก็จะเปลี่ยนไป ตัวนี้ของเราใช้ y นะคะ ตัวนี้ใช้ s ส่วนตัวที่เป็นสมการค่ะจะใช้ตัว x แต่ตัวนี้จะเป็นตัว t เท่านั้นเอง เดี๋ยวเราไปต่อกันอีกคลิปหนึ่งแล้วกันเนาะ บ๊ายบาย